สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
สบายดีครับ
สบายกันดีไหม
สบายดีครับ
โอเค สำหรับวันนี้นะคะ จะมาฝึกทักษะการรับลูกฮอกกี้นะคะ แล้วก็จะมาฝึกสมรรถภาพด้านความแข็งแรงนะคะ ค่ะ จุดประสงค์ของการฝึกวันนี้นะคะ ก็คือนักกีฬาทุกคนนะคะ จะต้องรับลูกฮอกกี้ได้ถูกต้องตามวิธีนะคะ แล้วก็รับลูกได้อย่างแม่นยำ แล้วก็สามารถ เรียนรู้ การฝึกสมรรถภาพด้านความแข็งแรง แล้วก็สามารถทำได้ แล้วก็เอาไปใช้ในสถานการณ์จริงได้นะคะ ค่ะ ต่อไปจะให้ คน นักกีฬานะคะนำยืดเหยียดกล้ามเนื้อ1คนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะให้บอมเป็น Dynamic Stretching นะคะ ค่ะ ขอตัวแทน1คนค่ะนำยืดเหยียดค่ะ ยกมือเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะให้นักกีฬาทำ Dynamic Stretching นะคะ จาก mark สีเขียวตรงนี้นะคะ ไปยัง mark สีเขียวด้านนู้นค่ะทำเลยค่ะ มาค่ะ เข้าแถวค่ะ ขอผู้นำ2คนค่ะ หลังจากที่ทำ Dynamic Stretching เสร็จแล้วนะคะ จะให้พัก2นาทีนะคะ หลังจากนั้นจะให้จับไม้แล้วก็ลูกคนละลูกนะคะ ให้ทำการเดาะ3นาทีค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดาะลูก3นาทีนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ ต่อไปนะคะ จะให้เลี้ยงบอลแบบเคลื่อนที่นะคะ โดยเราจะกำหนดพื้นที่นะคะ ให้อยู่ในบริเวณ mark สีเขียวนะคะ ค่ะทำเลยค่ะ เลี้ยงบอลแบบเคลื่อนที่ห้ามชนกันนะคะ เงื่อนไขต่อไปนะคะ ก็คือเราจะมี mark ที่วางอยู่นะคะ ก็คือให้เลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าห้ามชน mark นะคะ แล้วก็ห้ามชน คนที่อยู่ข้างในด้วยค่ะทำได้เลยค่ะ ค่ะให้พัก2นาทีนะคะ วันนี้เราจะฝึกทักษะการรับลูกนะคะ การรับลูกจะมีทักษะใหญ่ๆสามทักษะนะคะ ก็คือรับลูกแบบหน้าไม้ แล้วก็รับลูก reverse แล้วก็ รับลูก reverse หรือว่ารับลูกด้านกลับไม้นะคะ แล้วก็จะมีรับลูกลอยในอากาศนะคะ ซึ่งรับลูกหน้าไม้ก็จะมีการรับลูกหน้าไม้แบบปกติแบบ ผ่อนแรง แล้วก็ มี การรับลูกแบบเปลี่ยนทิศทางค่ะ ด้าน reverse ก็เหมือนกันนะคะ จะให้นักกีฬานะคะ จับคู่กับเพื่อนนะคะ โดยทักษะแรกนะคะ จะเป็นการรับ ลูกฮอกกี้ในท่าปกตินะคะ ให้ยืนเท้านำเท้าตามค่ะ ให้นักกีฬาส่งมานะคะ ให้ยืนเท้านำเท้าตามนะคะ จับไม้แบบปกติ รับแบบนี้นะคะ ค่ะ ให้นักกีฬาลองทำเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการรับบอลแบบผ่อนแรงนะคะ หรือว่าการดูดบอลก็คือจะให้เพื่อนฝ่ายตรงข้ามนะคะ ส่งบอลมาที่ mark สีเขียวนะคะ จากนั้นให้เราแตะบอลแล้วก็ผ่อนนะคะ มา mark ด้านหลังนะคะ จากนั้นก็ให้ส่งไปให้เพื่อนค่ะ อีกรอบนะคะ ค่ะ ให้นักกีฬาลองทำเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการรับบอลหน้าไม้แบบผ่อนแรงแล้วก็เปลี่ยนทิศทาง มันจะทำให้เราหนีคู่ต่อสู้ได้เร็วนะคะ
ก็คือเราจะรับบอล ตรงหน้าไม้ของเรานะคะ จาก mark นี้เสร็จแล้ว จากนั้นเรารับบอล แล้วดูดบอลนะคะ จากนั้นให้ใช้ พลิกไม้นะคะตบ reverse ไปที่ด้านขวามือเรา จากนั้นให้ตบ reverse อีกครั้งหนึ่งไปที่ด้านหลังเราและพลิกตัวส่งให้เพื่อนฝ่ายตรงข้ามค่ะ อีกรอบนะคะ ค่ะ ลองทำเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการรับลูกแบบด้านกลับไม้หรือว่าด้าน reverse นะคะ จะเป็นการรับแบบนอนไม้ก่อนนะคะ
ให้ส่งไปที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะคะ ให้คนที่รับนะคะ ให้วางไปที่ reverse จากนั้นให้ก้าวเท้าขวาตามนะคะ แล้วก็ให้นอนไม้ลงค่ะ อีกรอบนะคะ ให้ ปิดหน้าไม้ลงด้วยนะคะ ไม่งั้นไม้จะลูกจะลอย ไปที่ข้างหลังไม้ค่ะ อีกรอบนะคะ ค่ะ ให้ นักกีฬาลอง
ไปนะคะจะเป็นการรับ reverse แบบตั้งไม้นะคะ
ให้เพื่อนนะคะ ส่งมาด้านซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการตั้งไม้รับนะคะ ให้ก้าวเท้าตามด้วยนะคะ ไม่งั้นบอลอาจจะเข้าหน้าเราก็ได้ค่ะ ค่ะ ให้นักกีฬาลองทำค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการรับ reverse แบบดูดบอลนะคะ
ให้ส่งด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ดูดบอลนะคะ จากนั้นให้ตบบอลไปที่ด้านหน้า แล้วก็ก้าวเท้าส่งไปให้เพื่อนค่ะ อีกรอบค่ะ เดี๋ยวให้นักกีฬาลองฝึกค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการรับ reverse แบบเปลี่ยนทิศทางนะคะ ก็คือเราจะดูดบอลก่อนจากนั้นเปลี่ยนทิศทางค่ะ
ส่งมาที่ด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ ดูดบอลนะคะ จากนั้นเปลี่ยนทิศทางโดยการตบหน้าไม้นะคะ ไปที่ด้านซ้ายมือเราค่ะ แล้วก็ตบหน้าไม้อีกครั้งหนึ่งจากนั้นส่งให้เพื่อนค่ะ อีกรอบค่ะ ค่ะ ให้นักกีฬาลองทำค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการรับลูกลอยในอากาศ
นะคะ เราจะให้เพื่อนฝ่ายตรงข้ามนะคะ ให้โยนบอลให้นะคะ โยนบอลให้มาบริเวณที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะ จากนั้นเราจับไม้แบบปกติแล้วก็ รับแบบ ยกมือขึ้นแบบนี้นะคะ ลองทำค่ะ โยนมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อีกรอบค่ะ แบบนี้นะคะ ลองทำค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกสมรรถภาพทางกายนะคะ ด้านความแข็งแรงค่ะ เราจะฝึกด้วยกันทั้งหมด 3 ท่าค่ะ ก็จะมีท่า plank ท่า squat แล้วก็ท่า sit up นะคะ โดยเราจะฝึกนะคะท่าละ 30 วินะคะ พักระหว่างเซตนะคะ15 วิโดยทำ2เซตนะคะ แล้วก็พักระหว่างท่านะคะ30 วินาทีค่ะค่ะ เริ่มทำท่าแรกเลยค่ะ ท่า plank ค่ะ ให้ทุกคนหาพื้นที่ให้กับตัวเองเลยค่ะ ท่า squat นะคะ ให้ หัวเข่าห้ามเลยปลายเท้านะคะทำให้ช้าที่สุดค่ะพร้อมเริ่ม ต่อไปท่าซิทอัพนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่ในท่าเรียงค่ะ นั่งลง ต่อไปเป็นการ cool down นะคะ ก็คือจะให้นักกีฬานะคะจ็อกกิ้งนะคะ ไปกลับค่ะ2 รอบค่ะ เชิญค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราฝึกไปนะคะ ตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่เราเดาะลูกฮอกกี้นะคะ เป็นการสร้างความชินให้กับ ก่อนที่จะเริ่มทักษะนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เดาะลูกเสร็จเรามีการเลี้ยงบอลนะคะ ก็คือเราจะได้ มีทักษะการเลี้ยงที่จะส่งหรือว่ารับกับเพื่อนต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับทักษะที่เราฝึกในวันนี้ก็คือรับลูก ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ ว่ามี 3 ทักษะใหญ่ ๆ ก็คือรับลูกหน้าไม้ reverse แล้วก็รับลูกลอยจากอากาศนะคะ ค่ะ สำหรับใน reverse ที่ยังทำได้ไม่ค่อยดีนะคะ ก็ ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ เพราะว่าในสถานการณ์จริงนะคะ เรา เลือกไม่ได้ที่เราจะต้องรับหน้าไม้หรือว่า reverse ดังนั้นเราต้องฝึกถูกทักษะให้เกิดความเคยชินค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นการฝึกสมรรถภาพทางกายด้านความแข็งแรงนะคะ ซึ่งการที่เราฝึกด้านความแข็งแรงวันนี้ เราเป็นช่วง pre-season ก็คือก่อนการแข่งขันใน 2 สัปดาห์แรกนะคะ แล้วเราก็ใช้แค่ 2 เซตเพราะว่ามันเป็นช่วงแค่ช่วงเริ่มต้นค่ะ เราฝึกช้าอย่างช้าๆนะคะ ก็คือจะทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้มีใคร รู้สึกเจ็บปวดหรือว่าเป็นอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็กลับไปทบทวนที่ ฝึกมาวันนี้นะคะค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ